สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเติ้ลนะครับ
แพลวค่ะ
ผมจะมาพูดเรื่องความเป็นมาในการทำผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นประเภทอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะครับ อาหารกึ่งสำเร็จรูปในประเทศไทย พบว่าจะมีคนจะมีบทบาทค่อนข้างมาก เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากสามารถตอบสนองกับวิถีชีวิตในปัจจุบันของคนไทยนะครับ ในช่วงเวลาเร่งรีบ และช่วงคนที่คนไทยที่ประหยัด ความนิยมอาหารกึ่งสำเร็จรูป มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเนื่องจากคุณสมบัติที่โดดเด่นคือ รับประทานง่ายแล้วก็ราคาประหยัดครับ เมื่อเทียบกับอาหารประเภทอื่นครับ
ต้นกำเนิดในการคิดที่จะนำผงจิ้งหรีดมาเป็นส่วนผสมของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ เพราะพบว่ามีชาวนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันนะคะ ชี้ให้เห็นว่าจิ้งหรีดคือหนึ่งในแมลงนับเป็นสุดยอดอาหารหรือ superfood นะคะ การรับประทานจิ้งหรีดนะคะ ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของระบบทางเดินอาหาร และยังช่วยการ ลดอักเสบในร่างกายนะคะ แม้เราจะกินเข้าไปในปริมาณที่มาก แต่ก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ จิ้งหรีดมีเส้นใยอาหารเรียกว่าไคตินนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ ต่อจุลชีพในร่างกายของมนุษย์เป็นพิเศษค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับแผนธุรกิจของกลุ่มเรานะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งมีผงจิ้งหรีดมีส่วนผสมนะคะ คุณสมบัติของผงจิ้งหรีดนะคะหนึ่งก็มีโปรตีนสูง สอง มีไขมันต่ำและเป็นไขมันดี สาม เหล็ก สี่ แร่ธาตุ ห้า ฟอสฟอรัส หก แคลเซียม เจ็ด วิตามิน แปด มีคาร์โบไฮเดรต ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะกำหนดกลุ่มเป้าหมายอยู่ สาม กลุ่มหลักใหญ่นะคะ ก็จะมีผู้รักสุขภาพ วัยทำงาน แล้วก็กลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่นเราจะแยกออกมาเป็น สอง กลุ่มย่อยนะคะ ก็จะมีกลุ่มนักศึกษาแล้วก็กลุ่มนักเรียนค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรามีข้อดีก็คือใช้ต้นทุนที่ต่ำและมีกำไรค่ะ โดยเราจะขายทางตามสื่อออนไลน์นะคะ หน้าร้านแล้วก็จำหน่ายให้กับตัวแทนนะคะ
เรามาดูนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เราใช้ในการ ทำผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ก็จะมีถ้วยทำความร้อนครับถ้วยทำความร้อนของเราก็จะทำจากวัสดุทนความร้อนนะครับ ถ้วยทำความร้อนของเราทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ต่อมาเรามาดูถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารของเรานะครับ ถุงทำความร้อนของเราข้างในจะประกอบด้วยผงแมกนีเซียม ความคิดที่เรานำถุงทำความร้อนมาใช้ในเพื่อทดแทนเวลาในการต้มน้ำในการรับประทานอาหารของเราครับ วิธีใช้ก็คือนำถุงทำความร้อนวางที่ก้นถ้วย แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมถุง เมื่อผงแมกนีเซียมทำปฏิกิริยาทางเคมีกับน้ำจะทำให้เกิด น้ำเดือด แล้วก็ ทำความร้อนให้กับสำหรับการอุ่นอาหารของเราครับ ต่อมาเรามาดู ตู้อบปั๊มความร้อนของเรานะครับ ตู้อบปั๊มความร้อนความร้อนของเราจะเป็นงานวิจัยของสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้านะครับ สามารถปั๊มความร้อนได้ถึง หกสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ ปั๊มตู้อบตู้อบปั๊มความร้อนของเราจะใช้ในการอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรา จะใช้เวลาในการอบอยู่ที่ หกถึงแปด ชั่วโมง ข้อดีของการใช้ตู้อบปั๊มความร้อนของเราก็คือใช้ใช้ในการถนอมอาหารยืดเวลา ระยะเวลาการใช้งานได้ครับ ต่อมาเรามาดู เครื่องทอดสุญญากาศนะครับ เครื่องทอดสุญญากาศก็จะเป็นงานวิจัยของสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้า เครื่องทอดสุญญากาศเราใช้ในการทอดจิ้งหรีด เพราะว่ามีคุณสมบัติสมบัติคือทอดไม่อมทอดแล้วก็ไม่อมน้ำมัน สอง รักษาความกรอบได้นาน สาม สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ครับ